รีวิวฟิล์มไฮโดรเจล เครื่องนี้เป็น iPhone สิบสาม Pro Max นะครับ ติดฟิล์มไฮโดรเจลเรียบร้อยแล้ว ดียังไง มีข้อเสียไหม เดี๋ยวผมจะให้ชมตั้งแต่ขั้นตอนการติดเลยนะครับ ไปดูพร้อมกันครับ ตัดออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดเครื่องเลยครับ ทำความสะอาดเครื่องก่อนติดฟิล์มนะครับ ติดง่ายนะครับ ติดไม่ยาก สำหรับท่านที่สั่งฟิล์มจากเราไปติดแนะนำให้สั่งฟิล์มด้านนะครับ เพราะจะติดง่ายกว่าฟิล์มใส ฟิล์มด้านจะไม่เป็นรอยนิ้วมือ คือเราจับเครื่องได้จะไม่เห็นรอยนิ้วมือเลยนะครับ หรือบางท่านถ้าไม่ซีเรียสเรื่องรอยนิ้วมือก็ติดแบบใสได้ครับ ฟิล์มหลังคลุมขอบดีที่สุดนะครับ หลังกับขอบเป็นชิ้นเดียวกัน ป้องกันเคสกัดขอบได้ดีสุด ฟิล์มไฮโดรเจลเป็นฟิล์มที่ป้องกันเคสกัดขอบเครื่องได้ดีกว่าฟิล์มทุกชนิดนะครับ ยึดติดแน่น หลายท่านถามว่าเวลาลอกออกจะมีคราบกาวไหม ไม่มีนะครับ เนื้อฟิล์มของไฮโดรเจลเขาจะเป็นคล้ายๆกับฟิล์มสุญญากาศ คล้ายๆกันเลย ไม่มีคราบกาวครับ แต่จะยึดแน่นกว่าฟิล์มสุญญากาศ บางท่านถามอีกว่ากันกระแทกกันทุบได้ไหม iPhone เขาออกแบบมาให้ใช้งานไม่ได้ออกแบบให้ทุบเล่นนะครับ ตัวนี้จะเคลือบไม่ให้เครื่องเป็นรอย เคลือบไม่ให้เคสกัด เขาจะกันแรงกระแทกได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ทุบจริงจังยังไงก็แตกครับ คลิปนี้ก็จะเห็นการติดอย่างละเอียดไปด้วยเลยครับ คราบที่สั่งฟิล์มไปติดเอง จะเหลือคราบเล็กน้อยเหมือนในคลิปตอนนี้เลยนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ สาม ชั่วโมงคราบจะหายไปนะครับ ของเราจะมีเครื่อง bubble ช่วยให้คราบหายทันทีไม่ต้องรอครับผมใช้ bubble ประมาณ สิบห้า วินาที นำเครื่องออกก็จะเรียบนะครับ โอเค เดี๋ยวดูชัดๆ เห็นไหมครับ คราบหายไปแล้ว เรียบทันทีครับผม สวยงาม iPhone สิบสาม Pro Max ก็ติดฟิล์มไฮโดรเจลเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวนี้จะติดฟิล์มด้านหลังคุมขอบนะครับ คือแผ่นหลังกับขอบจะเป็นชิ้นเดียวกัน ข้อที่ดีมากๆของฟิล์มไฮโดรเจลคือป้องกันเคสกัดขอบเครื่องได้ดีกว่าฟิล์มทุกชนิดนะครับ ยึดแน่นเรียบสวยเลย โอเค ผมจะให้ดู iPhone ทุกรุ่นทุกเครื่องที่ผ่านมานะครับ ผมมีปัญหามากๆเลย เห็นไหมครับ นี่ไม่ใช่ลายของ iPhone นะครับ มันคือเคสกัดขอบครับ กัดไปถึงข้างหลังเลย ก็ไม่สวยเลย น่าเกลียดมาก ใช้งาน หก เดือน หนึ่ง ปี จะเห็นชัดเจนเลยนะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับท่านที่ใช้ iPhone เราซื้อ iPhone มาราคาสูงก็อยากดูแลเครื่องของเราให้อยู่กับเรานานๆ ไม่ให้เป็นรอย ติดฟิล์มไฮโดรเจลช่วยได้เยอะมากๆ กันรอยทั้งตัวเครื่องเลย ก่อนที่เราจะใส่เคสนะครับ เราก็ติดฟิล์มไฮโดรเจลให้เรียบร้อย ผมจะใส่เคสให้ดูนะครับ ตอนใส่ก็แล้วแต่เราสะดวกเลยนะครับ โอเค ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ บางท่านก็จะสงสัยว่าแล้วเราแกะจะหลุดไหม โอเค เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ นี่เลย อ่า เดี๋ยวเรามาดู เหมือนเดิม สวยงาม ไม่หลุดครับ เรียบแน่นเหมือนเดิมนะครับ โอเค ใส่อีกรอบครับ หลายคนถามว่าผมซื้อเคสจากที่ไหน ต้องบอกว่าผมไม่เคยซื้อเคสเลยครับ เพื่อนซื้อส่งมาให้ทุกปี ส่วนใหญ่คนที่ใส่เคสจะต้องแกะออกมาเพื่อทำความสะอาดบ่อยๆนะครับ เราติดฟิล์มไฮโดรเจล เราก็ไม่ต้องแกะเลย ใช้ไปยาวๆเลยครับ แล้วสำหรับท่านที่ติดฟิล์มไฮโดรเจลโดยที่ไม่อยากใส่เคสก็สามารถทำได้นะครับ แต่ก็อาจจะต้องระวังหน่อย ไม่ให้โดนความชื้น ไม่ให้โดนน้ำ ใส่เคสดีกว่าครับ อายุงานของฟิล์มก็จะนานขึ้น ของผมก็จะปีหนึ่งเปลี่ยนครั้งหนึ่งครับ ใช้งานได้ยาวๆเลย หลายท่านก็จะสงสัยอีกว่า แล้วตกหล่นกันกระแทกได้ไหม มันกันได้ในระดับหนึ่งครับ แต่ไม่ถึงขนาดว่าเอามาทุบจริงจังยังไงก็พัง ต่อให้ใส่เคสเอามาทุบยังไงก็พังครับ iPhone ก็ออกแบบให้เราใช้งานไม่ได้เอามาทุบเล่นครับ โอเคนะครับ
ฟิล์มไฮโดรเจลมีหลายแบบหลายยี่ห้อคุณภาพแตกต่างกันมากนะครับ ต้องการฟิล์มไฮโดรเจลแท้ๆคุณภาพดีๆ สามารถทักเข้ามาสั่งได้ทางไลน์ทาง inbox นะครับ เราจัดส่งทั่วประเทศ มีที่รีดฟิล์มแถมให้ มีผ้าแถมให้ และจัดส่งคลิปขั้นตอนการติดอย่างละเอียดให้ด้วยครับผม มั่นใจได้ฟิล์มไฮโดรเจลแท้ๆแน่นอนครับ สั่งเข้ามาเลยครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ